สวัสดีครับ ผมแชมป์เองครับ ก็กลับมาอยู่กันในช่วงของคลิปอัปเดตกราฟ Bitcoin ประจำวันกันอีกเช่นเคย วันนี้คลิปลงช้านิดนึงนะครับ เนื่องจากเมื่อวานผมนอนดึกนั่นเองนะฮะหลายๆคนก็อยู่ในคอมมูนน่าจะรู้เนาะคือเราก็ นั่งไลฟ์คุยกันเล่นกันจนถึงประมาณแบบตั้งแต่ทุ่มกว่ายัน4 ทุ่มนิดๆแล้วโดยปกติเนี่ยผมจะตื่นประมาณตี 4:30นะครับเพื่อมาเริ่มทำคอนเทนต์แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยไม่ไหวจริงๆครับคือ4 ทุ่มกว่าๆปุ๊บแล้วมันก็แบบเหมือนร่างกายมันแบบยังไม่ cool down ครับมันก็นั่งดูโทรทัศน์ไปเรื่อยแล้วแฟนเปิดไอ้นี่ครับอะไรนะบุพเพสันนิวาสใช่ไหมไอ้ตัว ภาค2อ่ะนั่งดูแล้วมันดันสนุก <laughs> ดูไปดูมาเอ้าเที่ยงคืนตกใจรีบปิดเข้านอนนะครับก็เลยตื่นอีกทีลุกอีกทีโอ้โห6 โมงเลยนะวันนี้ก็มาเหมือนเดิมนะครับมาอัปเดตกันแล้วก็บอกไว้ก่อนเลยว่าก่อนอื่นเลยวันนี้เองก็จะมีไลฟ์เหมือนกันนะครับจะมีไลฟ์ในช่วงของ ตอนเย็นแต่วันนี้จะเป็นไม่ได้อยากไลฟ์ใน Discord แต่จะเป็นไลฟ์ที่หน้า YouTube แทนนะครับก็เวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่งจะฝากติดตามด้วยนะครับอาจจะ1 ทุ่มครึ่งถึงอาจจะ1 ทุ่มครึ่งถึง3 ทุ่มโดยประมาณนะครับและทีนี้เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตภาพรวมของตลาดกันก่อนดีกว่านะภาพรวมตลาดวันนี้ต้องบอกว่า BTC เนี่ยก็ยังอยู่ในกรอบ sideway นะครับมีปรับขึ้นแทงขึ้นแทงลงเนาะซึ่งอันนี้ชอบเลยนะครับแต่ว่าด้วยความที่เมื่อวานเนี่ย BTC มันอาจจะมีการแทงลงนิดหน่อยอคอหลายตัวเลยสะดุ้งครับสะดุ้งตึ้งยิงลงไปนะครับหลายตัวก็ในมุมมองผมหลายตัวก็ดูอาจจะเริ่มเสียทรง ในภาพเล็กแต่ภาพใหญ่อาจจะยังไม่ค่อยเสียทรงเท่าไหร่นะเนี่ย BTC ก็ยังยืนแข็งๆของเขาอยู่แล้วก็ตัวอื่นก็ค่อยๆครับเนี่ยยังปรับตัวมีนี่ครับมีทอนเมื่อวานที่ต้องบอกว่าถึงเป้า TP เราเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเราเริ่มมาดูในส่วนของกราฟตัวแรกนะครับนั่นก็คือ Bitcoin นะครับ Bitcoin วันนี้ในภาพรวม มุมมองใหญ่ๆเนี่ยโครงสร้างผมยังมองเหมือนเดิมนั่นคือมีการขึ้น1ใช่ไหมครับวิ่งลง A B C เป็น2จากนั้นน่ะสีขาวตรงนี้เนาะนะครับก็จะเป็นขึ้น1ภายใน2ภายใน3ภายใน4ภายในที่เป็น triangle แล้วก็วิ่งขึ้นขึ้น5นะครับซึ่งอันนี้ก็จะมีการทำขึ้น4อยู่ณปัจจุบันที่เป็นลักษณะของ sideway ณปัจจุบันเนี้ยผมมองว่ากราฟน่าจะมีการวิ่ง sideway อยู่ในกรอบนะวิ่ง sideway อยู่ในกรอบแต่เมื่อคืนเองก็มีแท่งที่เบรกขึ้นมาเหมือนกันนะแต่แท่งเนี้ยเนื่องจากถ้าเราเช็คดูเนี่ยก็เป็นแท่งที่ลองดู volume ก็จะต่ำลงเรื่อยๆแท่งเนี้ยก็เลยยังไม่ได้มองให้ความสำคัญว่ามันจะ ขึ้น ไปเลยจริงๆหรือเปล่านะครับอาจจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรเคสเป็น A เป็น strong B แล้วก็เดี๋ยวลง C ก็ได้เนาะซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ก็สวยเลยผมก็ชอบเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าวันนี้ใครอยากจะลองเล่นสั้นหน้า short ยังคงไม่ได้เปรียบนะครับสำหรับ BTC หน้า long ยังคงได้เปรียบอยู่เพราะว่ากราฟเขาทางเป็นมุมมองที่เป็นขาขึ้นอยู่นะครับสิ่งสำคัญคือรอเขา retest จังหวะสวยๆเนี่ยถ้าเราย่อเข้ามาดูสัก1ชั่วโมงเนี่ย นะครับ เข้ามาดู 1 ชั่วโมงนี่ครับเราจะเห็นว่าในโซนนี้ นะครับจะมีในเรื่องของตัว trend line trend line นะที่เป็นการลากมาจากจุดบนเชื่อม dot ลงมา แล้วก็ตรงนี้ครับก็จะเป็นจุดที่เป็นแนวรับสำคัญนะครับที่จะมีลักษณะ demand zone นี่ครับตรงโซนนี้ตรงโซนนี้นี่ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าวันนี้กราฟหล่นลงมานะครับในโซนนี้นะผมว่าอย่างน้อยมีโอกาสเด้งนะอาจจะเล่นสั้นจะเล่นอะไรลองไปบริหารกันดู ผมไม่รู้จะเด้งไปตรงไหนเหมือนกันนะแต่ว่าโดยส่วนตัว BTC วันนี้ผมก็บอกว่าผมไม่ได้เทรดเหมือนเดิมเพราะว่าใน 4 ชั่วโมงเนี่ยคือมันยังไม่ได้หลุด EMA 50 เส้นสีส้มเห็นป่ะมันลงมาชนเส้น EMA 50 เส้นสีส้มแล้วก็เด้ง ผมยังถือเหมือนเดิมครับ spot ผมถือสบายๆแล้วก็ยังไม่ได้คิดว่าชุดนี้เป็นการจบ 4 เพื่อขึ้น 5 เลยด้วย เพราะว่าสุดท้ายแล้วผมว่าโครงสร้างขึ้น 4 ที่เป็น 4 ใหญ่ มันควรจะต้อง sideway นานนิดนึง อันนี้สั้นไปหน่อยครับ ตรงนี้สั้นไปหน่อยเนี่ยเทียบกับเวลาของตัวคลื่นสีที่เคลื่อนที่ในคลื่นย่อยเนี่ยค่อนข้างจะน้อยเนี่ยค่อนข้างจะน้อยเห็นปะตรงเนี้ยขนาดเนี้ยคลื่น4ในโครงสร้างย่อยเนี่ยยังวิ่งมา 8 วันเลย อันเนี้ย ประมาณ 4 วัน ครึ่งหนึ่งเดียวเองนะผมมองว่าน่าจะอย่างน้อยๆก็น่าจะต้องเท่ากันหรือมากกว่า 8 วันนะในการวิ่ง sideway ออกข้าง นะอันนี้คือตัว BTC อัปเดตแบบ quick เร็วๆนิดหนึ่งนะครับอ่ะมาดูตัวต่อไปครับนั่นคือตัว Ethereum Ethereum ก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่มองว่าโครงสร้างของมันเป็น 1 2 3 4 5 ผมมองมาหลายวันแล้วเนาะว่ามันน่าจะใกล้จบ 5 แล้วแต่เพียงแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่มันอาจจะขึ้นไปเรื่อยก็ได้ ซึ่งวันนี้เองถ้าเราดูที่กราฟ 4 ชั่วโมงเนี่ย มันก็พยายามลงนะ แต่ว่าก็ยังติดครับในส่วนของ EMA 50 เส้นสีส้มยังไม่ผ่าน แต่โดยส่วนตัวผมมองว่าเมื่อวานเนี่ยใน Discord เราก็นั่งนับนั่งคุยกันเรื่อง Ethereum เหมือนกันว่าเฮ้ยตกลงไอ้ขา5เนี่ยมีโอกาสจบหรือยัง ซึ่งเราก็เข้าไปนับข้างในครับนี่ ซึ่งเราเข้ามานับข้างในจะเห็นว่าอ่ะน้องเขาก็หลุด trend line มาแล้วนะครับ เบื้องต้น แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะมีคลื่นภายในเป็น 1 2 ใช่ไหมวิ่งคลื่น3นะครับคลื่น4นะครับออกข้างเป็น sideway ตรงนี้เนาะแล้วก็คลื่น5ก็เลยมองว่ามันจบแล้วแล้วเงี้ยตรงเนี้ยน่าจะเป็น 1 2 3 4 5 หรือว่า A B C เลย something เพื่อลงเป็นขา A อยู่นะครับดังนั้นอันเนี้ย Ethereum มันจะมีตัวเลือกอยู่ 2 ทาง ทางแรกนั่นคือคุณรอให้ EMA หลุดเลยก็ได้หรือ 2 ก็คือคุณตัดขายเลย แล้วรอมาหาจังหวะซื้อคืนครับ ที่บริเวณโซน ABC ตรงนี้นะครับจะเล่นยังไงก็ได้เนาะ ABC ตรงนี้เนี่ยผมมองย่อไว้คร่าวๆแล้วกัน ผมมองไว้คร่าวๆก่อนที่ประมาณ 1,700นะครับน่าใช้เวลา หลายวันอยู่เนาะสำหรับภาพเนี้ยนะครับน่าจะเป็นการเดาไว้ก่อน ใช้คำว่าเดานะ เพราะว่าผมไม่รู้หรอกว่ามันจะย่อมาที่ Fibo ตรงไหนนะครับอาจจะมาเผลอๆ3 38เนี่ย38 โครงสร้างย่อลงมาตรงถึงประมาณ Fibo 38 แล้วอาจจะเด้งขึ้นเลยก็ได้นะครับไม่รู้ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราต้องมารอดูโครงสร้างหน้ากราฟอีกทีหนึ่ง นะครับสำหรับ Ethereum ประมาณนี้คิดว่าน่าจะเริ่มพักตัวนะครับอ่ะมาดูตัวอื่นแบบเร็วๆบ้างตัวที่เราคุยกันไปอัปเดตครับOKB เนี่ย OKB ก็ยังโอเขียนอะไรเมื่อวานสอนอะไรไปเต็มเลยแป๊บนึงนะ ขออนุญาตลบ อ่ะ OKB ก็ยังมองว่าเนี่ยครับก็ยังไม่ได้เสียทรงอะไรเลยก็เดี๋ยวเรา run ไปเป้าเดิมเนาะอันนี้เป็นตัวที่เราถือกันอยู่นะครับสำหรับ spot BNB ก็ยังถืออยู่สำหรับ spot ครับ เนี่ยจะเห็นว่าโครงสร้างเขาทำ5ขยายไปแบบที่พูดเมื่อวาน EMA 50 ใช้ run นะครับยังได้อยู่ก็จะเร็วนิดนึงนะสำหรับตัวชิบะนะครับ future ผม TP ไปแล้วนะครับโดย TP จริงๆ น่าจะอยู่ประมาณ 0.32 38นี่แหละ แต่ว่าเป้าจริงๆที่เรามองเนี่ยยังไม่ถึงนะครับ แล้วก็ยังคงให้ run ด้วย EMA 50 อยู่เนี่ยเมื่อวานก็ลงมาที่ EMA 50 แล้วก็เด้งขึ้นนะครับถ้าอันเนี้ยสำหรับ spot ผม run ด้วย EMA 50 ถ้าเกิดว่า spot เนี่ยมันหลุด EMA 50 เมื่อไหร่ผมก็ขายนะ เพราะว่า ชิบะเนี่ยเป็นตัวที่ เวลาถ้ามันลงมันลงแรง นะครับเปอร์เซ็นต์มันเยอะเปอร์เซ็นต์ในการลงมันเยอะเนี่ยสมมุตินะ มันย่อลงมาตรงเนี้ย มุดย่อลงมาอย่างเงี้ยเนี่ยแบบ18 19%เลย ดังนั้นเนี่ยผมจะรอจังหวะเข้าใหม่นะถ้าผมมันลงนะอ่ะอันนี้คือในส่วนของชิบะนะครับ ส่วนต่อมาทอนที่เราให้การบ้านพร้อมไว้กับชิบะนะครับวันนี้ถึงเป้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ TP นะครับเย่เก็บ TP ได้เรียบร้อย เป็นตัวหนึ่งที่เราก็ run มาสักพักหนึ่งจากในเรื่องของตัว ascending triangle ตรงนี้นะครับจุดเข้าคือจุด break ascending triangle ตรงนี้เลย อันนี้ก็เป้าอยู่ที่ 2.55 ก็เรียบร้อยนะครับ เป็นการ test high เดิม อาจจะเบรก ก็ได้นะ อาจจะเบรกก็ได้เนี่ยวันนี้ก็ยังดูแข็งอยู่เนี่ย วันนี้ก็ยังดูค่อนข้างแข็งอยู่ ถ้าใครคิดว่าถือ run ต่อก็โอเคนะครับเนี่ยลองดูสัก 1 ชั่วโมงใช่ไหมกราฟ 1 ชั่วโมงใช้ EMA 50 ช่วย run ก็ได้นะครับก็ได้นะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่โอเคนะครับ ส่วนตัวต่อมาครับนั่นคือ INS นะครับ INS ที่เรามีการ พูดไปเมื่อวาน และจริงๆ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมให้กับทาง Exclusive Wave 25i เนี่ยประมาณ 2-3 วันแล้วนะครับก็ run กันมาตั้งแต่ช่วงนี้ครับช่วงประมาณโซนนี้เนาะโซน 8 โซน 9แถวเนี้ยนะครับก็ run ขึ้นมาแล้วเราเจอในส่วนของ ตัวรูปแบบที่มันเป็น diag นะครับเนี่ยผมชี้ให้ดู diag แบบนี้เนาะก็เลยลุ้นอยู่ว่า diag จะเบรกขึ้นหรือเบรกลง สรุปครับวันนี้เฉลยแล้วนะครับ diag เนี่ยนะครับเบรกลงนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งตอนนี้ ในโครงสร้าง 4 ชั่วโมงยังไม่เสียทรงนะครับ แต่เพียงแต่ว่าผมเนี่ยในกลุ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานตอนที่มันอยู่ราคายังไม่เบรกลงมานะประมาณราคาตรงเนี้ย ผมบอกไปในกลุ่มว่าอ่ะ TP ได้แล้วนะครับ สำหรับตัว future นะครับบอกไว้ตอนประมาณ4โมงเมื่อวานนะ TP ได้แล้วเพราะว่าดูแล้วว่าน่าจะหลุดแน่ๆแหละเนี่ยน่าจะหลุดโครงสร้างตรงนี้แน่ๆแหละแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นการหลุดเพื่อพักอาจจะพักได้เพราะว่าเรามองแล้วว่าปกติ diag เนี่ยมันจะเกิด ที่คลื่น1เนาะแต่ถ้าเป็นปลายคลื่นก็จะเกิดที่คลื่น C นะครับแต่อันเนี้ยผมมองว่าน่าจะเป็นคลื่น1แล้วลงมาพักข้างล่างนะครับเนี่ยรอดูกรอบนี้ใหม่เนี่ยกรอบนี้ใหม่เนาะว่าโครงสร้างมันจะเป็นยังไงหรือ4ชั่วโมงเนี่ยมันรับอยู่ไหมนะครับรอดูเนาะใจเย็นเดี๋ยวเราก็รอดูไปแต่ตอนเนี้ยขอออกมานั่งดูก่อนนะครับเพราะถือหลายตัวแล้วบางทีเดี๋ยวเวลามันเกิดอะไรขึ้น action ไม่ทันเนาะอ่ะโอเคประมาณนี้เปเป้นะครับเปเป้ก็เมื่อวานเปเป้ก็ได้เสียวแล้วเปเป้ผมต้องบอกเลยว่าผมเองไม่ค่อยอยากจะถือมันแล้ว <laughs> คือมัน breakout มาหลายวันแล้วนะครับเนี่ยเปเป้มันเบรกทรงมาหลายวันแล้วแต่ก็สุดท้ายก็ ลงมาไม่ยอมแบบขึ้นไปต่อแบบสวยๆสักทีเป็นการ breakout ออกข้างเนี่ย ก็ลงมาเนี่ยทิ้งบอทิ้งขาลงมาใช่ป่ะเกือบโดน stop loss เพราะว่าเราวาง stop loss ไว้ที่โครงสร้าง ของตัว sideway ตรงกลางเนี่ยตรงข้าง sideway ตรงกลางเนาะคือมันก็เนี่ยเหมือนขึ้นไปเนี่ยสุดท้ายวันนี้ก็เหมือนจะลงมา stop loss แล้วก็ขึ้นไปอีก ก็เลยอันนี้แล้วแต่ละกันนะแต่เปเป้ผมมาให้คำแนะนำไปแล้วว่าส่วนเปเป้เนี่ย รอหลุด low ชุดเนี้ยค่อย cut ตามแผนตอนนี้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรครับหรือใครบางคนตอนนี้ถ้าเกิดรู้สึกว่าอยากจะ cut TP cut อะไรก่อนก็แล้วแต่เลยนะครับแต่เพียงแต่ว่าของผมเองอะผมไม่ cut ครับถือมาขนาดนี้แล้วถือต่อไปให้สุดนะแล้วก็ตัวสุดท้ายในกลุ่มที่เราอัปเดตกันไปเมื่อวานครับนั่นก็คือในส่วนของตัวทองคำนั่นเองทองคำเมื่อวานเราพูดอยู่แล้วเนาะว่าแผนเราเล่นลงซึ่งเราให้แผนไว้ตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วครับว่าถ้ามันขึ้นมาประมาณแถวโซน 2,000 เนี่ยเปิด short ซึ่งตอนนี้ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ก็เป็นชุดลักษณะที่เป็นตอนแรกเนี่ยผมมองเป็น1เนาะมองตรงนี้เป็น2แล้วอันเนี้ยชุดนี้ลง3แต่ถามว่าตอนนี้ยังมองอยู่ไหมก็ยังมองอยู่นะว่าอาจจะลง3ได้ดังนั้นตอนนี้เรารอดูไปก่อนนะแต่คิดว่าวันนี้มีเด้งบ้างครับมีเด้งบ้างเพราะลงมาติดในส่วนของ order block ที่เป็นก่อนหน้าเนาะประมาณ1,960ก็เลยมองว่าน่าจะมีขึ้นไปพักตัวแล้วค่อยลงต่อได้อยู่นะครับก็ลองติดตามดูทองคำนะครับเน้นเล่นอะไรแบบนี้มากกว่าส่วนตัวเนี่ยผมจะไม่มารอเล่นอะไรตรงนี้ครับเพราะว่าผมอะขี้เกียจเล่นฝั่ง short ผมไม่ค่อยชอบเล่น short ผมอะรอตรงนี้ นี่ปึ๊บ นี่ครับก็รอจะให้เขาโครงทองคำเนี่ยโครงสร้างเขาลงมาเลยสมมุติว่าเซตเนี้ยเป็นการปรับตัวของคลื่น A ใช่ไหมเดี๋ยวขึ้น B แล้วเดี๋ยวลง C เนี่ยครับผมจะรอชุดแบบนี้ในการเล่นมากกว่าเนาะรอหา3สวิงจริงๆตรงนี้มันก็3สวิงแล้วแหละ เนี่ยแหละก็เลยบอกว่ามันน่าจะมีเด้งอะแต่คิดว่า3สวิงเนี่ยเป็น3สวิงของโครงสร้างย่อย เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยดูดิโครงสร้างของคลื่นก่อนหน้ามันยาวมากๆเห็นไหมยาวกว่ามากๆ โครงสร้างนี้มันนิดเดียวเอง เลยคิดว่ามันน่าจะ sideway ออกข้างมากกว่านะครับ อันนี้น่าเป็นแค่โครงสร้างย่อยเท่านั้นนะแต่เราทองคำนะก็ลองไปทำการบ้านต่อวันนี้น่าจะมี rebound นะครับ ใครที่อยู่ใน Discord เมื่อวานแล้วได้ลองได้ short ลงมาแล้วเนี่ย TP แล้วนะ ตรงนี้ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นหลักๆที่ผมได้ดูไว้ในเมื่อวานแล้วก็เป็นตัวที่ผมอัปเดตเอง เดี๋ยวอาจจะเริ่มตัดบางตัวออกเนาะอย่างเช่นทอนอย่างเงี้ยอ่ะตัดออกก่อนนะครับเพราะว่าทอนก็ ถึงเป้าเราเรียบร้อย INS เนี่ยตัดออกก่อนนะครับก็จะเหลือเปเป้ชิบะเดี๋ยวเอาไว้อัปเดตคร่าวๆนะครับอ่ะ มาดูกันในตัวที่ น่าเล่นสักนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวผมมองเป็นแผนไว้เนาะเพราะส่วนตัวเนี่ยผมทรงที่ผมจะชอบเล่นที่สุดจะมีอยู่ 2 ทรงนะครับนั่นคือพวกกลุ่ม Breakout กับพวกแนว QM ที่เป็น Reversal Pattern นะครับ ในกลุ่ม Breakout วันนี้ผมรอตัวนี้ครับ Monero Monero เป็นตัวที่ผม ซื้อ spot ไว้นะครับนี่ คือ Monero เนี่ยเมื่อประมาณสักประมาณ 2 เดือนก่อนมั้งมีลูกเพจมาถามผม ว่าแบบทรงมันเป็นยังไงมั่งพี่ทรงสวยไหม ซึ่งผมก็มองว่าเฮ้ย Monero มัน sideway ออกข้างเนี่ยสมมติว่าเรามองตรงนี้เป็น1ใช่ไหมสมมติว่าเรามองตรงนี้เนาะเป็นขึ้น1แล้วตรงนี้เป็นลักษณะของ A B C แล้วตรงนี้เป็นลักษณะของ A B C D E ที่เป็นคลื่น2เนาะที่เป็นลักษณะของ triangle running triangle ขนาดใหญ่เนี่ย มันก็น่าสนใจอยู่นะ ที่จะมองว่ามันจะขึ้นได้แรงเนาะก็เลยแอบซื้อ spot ช่วงโซนๆนี้ไปกันเนี่ยช่วงที่กราฟมันลงมา break และ retrace นะครับก็แอบแอบซื้อไป ใน member หลายคนก็ได้ซื้อเนาะตอนนี้ก็เลยถือ spot อยู่เรื่อยๆ แต่ว่าวันนี้ครับลองดูนิดนึงในส่วนของ 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเนี่ยวันนี้เราจะเห็นว่า Monero เนี่ยเขาทำตัว compressing หรือว่าเป็นการวิ่งถี่ออกข้างแบบนี้ลงมาที่แนวรับนะครับ ตรงนี้นี่ แนวรับโครงสร้างนี้นะครับเนาะ ก็เลยสนใจครับว่า สมมุติว่าเราลากกรอบไว้นะครับลากกรอบไว้นะ เป็นกรอบมาเราจะเห็นโครงสร้างเป็นรูปแบบของแฟลต เป็นรูปแบบของธงชาติแบบนี้ รอเบรกครับ เบรกเดี๋ยวเล่นนะรอเบรกเบรกเราเล่น อันนี้เป็นหนึ่งตัวที่ลองดูเป็นการบ้านเอาไว้ครับ ลองเบรกเล่นสั้นๆเล่นได้นะครับ ยาวๆเนี่ยผมไม่ถือ spot แล้วผมไม่ง้อแหละนะครับ ประมาณนี้เนาะกับอีกตัวหนึ่งที่จริงๆว่าโมมองว่าน่าสนใจเหมือนกันก็คือ BTC ครับ เพราะ BTC เนี่ยโครงสร้างเขาเบรกในโครงสร้างย่อยออกมาปะ ก็ถ้าลงมา test ในโซนข้างล่างเนี้ยนะครับในโซนประมาณ 2 5 นะครับไอ้35 35,000เนี่ย35เนี่ย น่าสนใจจะเด้งขึ้นเนี่ยก็อาจจะมีเก็บเล่นสั้นๆบ้างดังนั้นวันนี้ตัวที่ผมจะรอ2ตัวนะครับผมจะรอ2ตัวก็คือ BTC กับ XL XMR นั่นเอง เดี๋ยวเราไปตาม follow up กันต่อนะครับในกลุ่ม Exclusive นะ เดี๋ยวถ้ามีสถานการณ์อะไรเดี๋ยวผมอัปเดตปุ๊บปั๊บเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูในส่วนของคำถามทางบ้านบ้างคำถามทางบ้านบึบบึบบึบเมื่อวานมีอะไรบ้าง เมื่อวานโอ้วันนี้ผมขอบคุณคุณท็อปซีเคทมากเลยนะครับแนะนำมาในเรื่องของภูมิแพ้เนี่ยพอจะสังเกตผมว่าเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วเมื่อวานก็ไอวันนี้จริงๆก็ยังไออยู่ครับคุณท็อปซีเคทเขาบอกว่าทรมานมา5ปีแล้วครับก็ใช้ยาพ่นผมก็ใช้ยาพ่นอยู่แต่ก็ยังเป็นหนักเรื่อยๆแต่มาลองกินน้ำมะนาวคั้นสดนะครับวันละ 3-5 ลูกกินตอนเช้าก่อนหรือหลังอาหารก็ได้นะครับเพื่อไม่ให้แสบกระเพาะไม่น่าเชื่อ3วันหายภูมิแพ้หาย 80% โอ้เดี๋ยวผมไปลองเลยครับวันนี้เดี๋ยวผมออกจากบ้านไปซื้อมะนาวมาก่อนนะ <laughs> วันนี้ออกบ้านซื้อมะนาวมาก่อนนะเดี๋ยวลองทำดูนะครับผมลองหลายวิธีแล้วไม่หายสักทีแต่เพราะเป็นความที่ผมอะ คือต้องบอกว่าวินัยของผมไม่ดีเยอะแหละไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรดี ไม่ได้พยายามรักษาอย่างจริงจังและจริงๆอะผมจะเป็นหนักๆช่วงภูมิแพ้จริงๆเป็นช่วงเช้าครับถ้าเวลาผมไม่ได้อัดคลิปคือผมไม่ได้พูดอะไรอะผมจะไม่ค่อยเป็นอะไรแต่พออัดคลิปอะมันเหมือนว่ามันมีเสมหะมาจุกอยู่ที่จมูกแล้วมันจะหายใจไม่ออก อีน้ำมูกมันจุกอยู่ที่จมูกหายใจไม่ออกก็เลยจะแบบแพ้นะครับดังนั้นขอบคุณมากแนะนำเข้ามา เจอคำถาม รบกวนสอบถาม INJ กับ TRB short ได้หรือยังครับเมื่อวานมีคนถามไปอยู่ INJ น่าจะใน Discord น่าจะจริงคุณอะไรเนี่ยคุณพานุพงศ์น่าจะอยู่ใน Discord หรือเปล่าน้องถามคำถามคล้ายกันเลยนะครับไม่มั่นใจตัว INJ เนี่ยจริงๆแล้วผมต้องบอกคุณพานุพงศ์แบบนี้ครับว่าตัว INJ เนี่ยถ้าเราดูโครงสร้างใหญ่ๆผมไม่มั่นใจนะว่าคุณ INJ อยากจะ short ว่าคุณพานุพงศ์อยากจะ short ที่โครงสร้างไหนแต่ว่าถ้าโครงสร้างภาพใหญ่อะยก high ยก low ที่4ดาว EMA 50 ยังไม่ลงมาแตะเลยมันยัง bullish มากๆอยู่ ตัวในส่วนของตัวกราฟของ MACD ก็ MACD โอเคมีสัญญาณนิดหน่อย Divergence แบบนี้เราไม่นับนะปกติผมไม่นับ Divergence แบบนี้เพราะถือว่าข้ามลูกนะครับอย่างเงี้ยผมจะถือว่ามันเป็น cycle ใหม่ของมันแล้วมีความอ่อนแรงลงตัดลงนิดหน่อยแต่ก็ยังมองเป็นฝั่งขาขึ้นอยู่นะครับเนี่ยไปดู1ชั่วโมง1ชั่วโมงเนี่ยก็เห็นปะ ยังลงมาป้วนเปี้ยนติด EMA 50 อยู่แล้วเหมือนจะทำทรงพักย่อที่เป็นลักษณะของแฟดด้วยนะครับ เนี่ยเผลอๆมันเบรกต่อมันก็ไปต่อมันไม่รู้เรื่องเลยนะดังนั้นอย่าเพิ่ง short ตัวนี้นะครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆอย่าเพิ่ง short นะอันนี้คือ INJ เนาะอีกตัวหนึ่งคือ TRB อันนี้โหเขายอดนิยมเลย มีแต่คนเล่นนะครับ TRB ก็ไม่น่า short แป๊บนึงนะครับลบก่อน TRB ก็ไม่น่า short ครับเนี่ยเขาเพิ่งเบรกโครงสร้างกรอบ sideway ไปเองเนี่ย คือสุดท้ายแล้วอ่ะเขาอาจจะลงมา test แถวแถวโซนนี้เนี่ยครับลงมา test แถวแถวกรอบนี้ก่อนแล้วค่อยเด้งก็ได้เนี่ยคือมันเป็นโครงสร้าง bullish อ่ะ ส่วนใหญ่ผมรอ ส่วนใหญ่อะบางคนหลายๆคนเวลาเล่นอะจะชอบสวนเทรนซึ่งสายสวนเทรนก็มีมันได้ risk reward ratio เยอะ แต่ส่วนตัวผมไม่ชอบสวนเทรนครับ ส่วนตัวผมชอบโครงสร้าง breakout อย่างน้อยๆผมต้องรอมันกลับโครงสร้างก่อนแล้วก็รอ breakout ถ้าตราบใดกราฟมันยังขึ้นอยู่เงี้ยผมไม่รู้หรอกว่ามันจะขึ้นไปถึงเมื่อไหร่อ่ะ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะกลับตัวเมื่อไหร่ แต่สิ่งที่ผมทำได้คือถ้าเขาเบรกเงี้ยอย่างเช่น อย่างเขาเบรกอันเนี้ย ผมจะรอดูหาจุดที่มันย่อ ลงมาแล้วผมได้เปรียบที่สุดในการจะเข้าเนี่ยอย่างตรงเนี้ยสมมุติว่าอย่างเซตภาพเนี้ยเขา breakout ออกไปใช่ไหมผมก็จะรอลงมามันกลับมาในกรอบที่เป็นกรอบสะสมใหม่ แล้วดูว่าอ่ะมีจังหวะสวยๆเล่นไหมอย่างเช่นกรอบเนี้ยมันอาจจะวิ่งมาชนกับ EA 50 พอดี ผมอาจจะเล่นเด้งธรรมดาธรรมดาก็ได้หวังขึ้นต่อ อย่างเงี้ยคือผมจะพยายามไม่ทำให้มันยากครับ ไปสวนเทรนมันก็สวนได้แหละไม่ได้ผิดเนี่ยอ่ะลองดูโครงสร้างภายในสมมติอยากสวนโครงสร้างภายใน สัก15นาทีเนาะ15นาทีเนี่ยโอ้สวนไปก็น่ากลัวอยู่นะเนี่ยมันก็แบบเหมือนโครงสร้างมันเป็นการ sideway ออกข้างสะสมพลังอะ่ะยิ่งกราฟไหนมัน sideway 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 อย่างเงี้ยบางทีมันก็ พุ่งทีมันเสียหายเยอะ ดังนั้นระวังครับสำหรับ 2 ตัวนี้อ่ะลองดูตัวอื่นบ้าง XRP มองขึ้น3 same ครับใช่ XRP มองขึ้น3เนาะเราไม่ได้พูด XRP เลยเนี่ย XRP เราก็มองชุดนี้เป็นขึ้น3นะเยี่ยมเหมือนเริ่มย่อ4แล้วนะเรามาดูต่อว่าย่อ4ยังไงเนี่ย เพราะตรงนี้ที่เรานับกันไว้เมื่อวานเนาะผมก็ลืมพูด XRP เลยเนี่ยครับปึ๊บนี่ 1 2ใช่ไหมอันนี้เป็น3 Super Extension อยู่ที่100 261.8 ก็เดี๋ยวรอดูย่อ 4 ว่า 4 จะ pattern form ตัวเป็นยังไง 4 อาจจะเป็น สามเหลี่ยมออกข้างก็ได้ใช่ไหมปั๊บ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 แล้วค่อยขึ้น ก็ค่อยไปหา pattern เล่นตอนนั้น นะครับ ตัวต่อมา OP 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 ผมมองอย่างนี้นี่ครับผมมองอย่างนี้ เมื่อวาน OP อ่ะใน Discord เราให้สัญญาณกันไปแล้วนะครับใน Discord ให้สัญญาณว่ามันหลุดโครงสร้าง wedge ลงมาแล้ว ดังนั้น อย่าดื้ออย่าซนครับ มันลงต่อเนี่ย อันนี้ก็น่าจะผมไม่มองขึ้นนะ ผมมองน่าจะพักต่อด้วยซ้ำอาจจะมีขึ้นมานิดหน่อยตรงเนี้ยขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็พักต่อนะครับ ยังคงมองผมมองเป้าล่างเลยเนี่ยครับมองกรอบล่างเลยคือที่ demand zone ตั้งแต่ demand zone ตั้งแต่ 1.4 ถึง 1.33 เนี่ยผมมองกรอบนี้เป็นหลักนะครับคิดว่าน่าจะลงมาพักได้เนาะเพราะว่าชุดนี้เขาก็วิ่งขึ้นแรงแล้วอาจจะลงมาพักนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นต่อนะครับนะสำหรับตัว OP นะก็เร็วๆไป มีตัวไหนอีก มีกาล่า กาล่า ปึ๊บปึ๊บ กาล่า กาล่า กาล่าก็ ลงมาแล้ว เด้งไปแล้ว นะครับ คือกาล่าช่วงก่อนมันขึ้นแรงใช่ไหมครับขึ้นแรงแล้วเราวางแผนไว้คร่าวๆให้ว่าอ่ะเดี๋ยวมันน่าจะลง A B C แบบในภาพแล้วเด้งขึ้นซึ่งอันนี้มันเด้งไปแล้ว พอเด้งไปแล้วเนี่ยตอนนี้มันก็วิ่งทำอย่างนี้เนาะ วิ่งทำ ลักษณะของ ขึ้น1ย่อยหรือเปล่าใช่ไหมเดี๋ยวลง A B แล้วก็ C ทำ2ย่อยแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นหรือเปล่าเอ้ยแต่ว่ากลุ่มเกมอ่ะผมแอบลุ้นได้นะเพราะกลุ่มเกมหลายตัวช่วงนี้ก็แอบวิ่งผมไม่มั่นใจเหมือนกันอย่างเช่นWeMix อันเนี้ย กาล่าเนี่ยผมมองว่าไม่แย่เลยวันนี้ก็เล่นได้เพราะ breakout แล้วด้วยนะเผื่อๆ2จบตรงนี้เลยนะครับนี่ เนี่ย2จบตรงนี้เลยเพราะว่าจริงๆกลุ่มเกมเนี่ยก็มีหลายตัวที่วิ่งนำไปแล้วอย่างเช่น WeMix นะครับ WeMix เนี่ย WeMix มันวิ่งแบบ โม my god นะวิ่งแบบ เนี่ยครับ วิ่งแบบถล่มทลายเนี่ยเห็นปะวิ่งแบบนำไปโหเนี่ยดูดิ ปี๊ดเลยนะปี๊ดเลยนะอันนี้ WeMix มีกลุ่มแบบ GF GF นิดนึงไหม GF เป็นไงบ้าง GF จริงๆก็พุ่งเนี่ยก็พุ่งอยู่แต่ว่าก็ยังเป็นการพุ่งแต่ GF พุ่งตอนนี้มีนัยยะนะเพราะสังเกตดูโครงสร้างได้เลย พุ่งรอบนี้มีนัยยะ คือพุ่งรอบนี้มีนัยยะเพราะว่าโครงสร้างเขา sideway ออกข้างมาปั๊บเป็น sideway down ลงมาเรื่อยๆนะไม่มีหาก้นไม่เจอเลยรอบนี้พุ่งยกมาวิ่งเบรกเหนือ EMA 50 และ EMA 200 ได้เป็นครั้งแรกตั้งแต่เขาเกิดมา ผมพูดแรงไปป่ะโทษทีนะครับแต่ว่านั่นแหละ ถือว่า ใครอม GF ไว้อยู่นะครับถือว่าเป็น sign ดีผมมีอยู่บ้างนะครับแบบ wallet นะครับ ไม่ได้แบบ wallet ผมมีอยู่บ้างใน MetaMask นะครับอ่ะก็ลองดูแล้วกันนะ OKX ก็มีนะครับเผื่อใครสนใจแต่ว่านี่แหละก็เป็นตัวหนึ่งที่ volume มาแล้วก็ดีดขึ้นได้ ถ้าใครยังไม่เข็ดนะครับก็ลองดูเพราะว่ากลุ่มเกมมันมาหลายตัวผมไม่มั่นใจเหมือนกันใครช่วยบอกผมหน่อยว่าทำไมกลุ่มเกมมันถึงกลับมา เฉยเลยหรือว่าจริงๆตลาดไม่ได้สนใจอยู่แล้วตลาดอยากจะกลับมาก็กลับมาเหรออ่ะจริงๆมันมีอีกตัวหนึ่งคือที่ผมแบบผมซื้อทิ้งไว้ใน Binance นานมากๆแล้วอยู่ดี ผมก็ไม่ได้ดูแต่ไม่ได้ stop loss เพราะมันยังไม่หลุดแผนอยู่ดีวันนี้ก็กลับมามีกำไรคือไอ้ตัวนี้ เนี่ยคือผมซื้อจากแผนนี้ครับ คือผมซื้อครั้งที่แล้วก็คือชุดนี้วิ่งขึ้น1นะขึ้น1แล้วก็ลง2แผนผมก็คือว่าถ้ามันไม่หลุด เนี่ยถ้ามันไม่หลุดใต้เนี้ย ก็คือไม่หลุดประมาณ 36.5 คือไม่หลุดโลอ่ะผมมองว่ามันมีโอกาส invalid แล้วพุ่งซึ่งอยู่ดีมันก็พุ่ง นี่แหละกลุ่มเกมไอเกม Illuvium เนาะ ใครจำได้ก็ลองดูนะครับ ดังนั้น ช่วงนี้ลองดูกันดีๆ แล้วอยากมีอะไรให้ผมอัปเดตก็ลองมาอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง นะครับ ลองทำการบ้านต่อ และคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวอัปโหลดคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ น่าจะเช้าเพื่อนๆน่าเริ่มทำงานแล้วไม่น่าทันแล้ว เดี๋ยวรอเป็นช่วงเที่ยงมานั่งดูกันก็ได้ครับ แล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สามารถ support ผมได้โดยการสมัครลิงก์ OKX หรือจะ สมัคร member ก็ได้ member มีคอนเทนต์พิเศษเพิ่มแล้วนะสำหรับตัว เป็นเหมือนคอนเทนต์พิเศษที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคคอร์สแรกออกมาแล้วนั่นคือเรื่อง Trend Following นะครับเป็นการสอนระหว่างการ run trend นะครับแล้วก็การซื้อระหว่างเทรนนะครับเป็นทฤษฎีนะครับใครที่สนใจพวกคอนเทนต์พิเศษนี้ก็สามารถจะติดต่อถามแอดมินสอบถามรายละเอียดได้ แล้วก็ในวันนี้เอง ช่วง1 ทุ่มครึ่งเราเจอกันในไลฟ์นะครับ มีไลฟ์ที่ YouTube ช่องเดิมช่องประจำของเรา ยังไงก็ฝากเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยสำหรับตอนนี้ก็คงต้องขอพักก่อนนะครับ และเดี๋ยวพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot สวัสดีครับ